ร่วมค้นโดย บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน หรือ BAM
ท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าในบางครั้งเราจะได้ยินเรื่องราวที่ไม่ดีเกี่ยวกับเด็กช่างอยู่บ้างแต่อีกด้านหนึ่งเรื่องราวที่ดีๆของพวกเขาก็มีให้รับรู้อยู่เสมอนะครับช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือ BAM ปีที่เก้าวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับคุณวรวัฒน์อาจารย์หนุ่มประจำวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราผู้ที่นำนักเรียนออกไปสร้างประโยชน์ให้กับสังคมครับ
เราไม่ได้ไปสร้างภาพลักษณ์ที่เสียให้กับวิทยาลัยเราไปทำความดีคนภายนอกนะครับที่มองนักเรียนนักศึกษาอาชีวะนะครับส่วนใหญ่จะมองว่าดุดันและโหดร้าย เด็กต้องตีกันแน่เด็กต้องมีเรื่องกันแน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเป็นส่วนน้อยนะครับ โครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชนนะครับในการนำนักเรียนนักศึกษาออกไปทาสีนะครับจุดเริ่มต้นเกิดมาจากนักเรียนนะครับซึ่งรวมตัวมั่วสุมอยู่ทีนี้ทางผู้อำนวยการเนี่ยก็ให้ออกไปดูว่าสิ่งที่มันเปื้อนตามกำแพงที่ตัวเองนั่งเนี่ย มันเกิดมาจากอะไรแล้วก็ให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยไปลบ เขามีผลตอบรับที่ดีเหมือนเขาได้ออกไปเที่ยวไปสนุกและมีประชาชนชมเชยเขา ก็ได้จัดโครงการให้เกิดขึ้นอีก ได้ทำความดีให้กับสถาบันนะครับเขาก็เลยมีจิตอาสามากขึ้นหลังๆเนี่ยจะเป็นอาสาสมัครซะมากกว่าช่วยลด ภาพลักษณ์ของการเป็นนักเรียนนักเลงของเด็กลงได้เยอะ
และเพื่อร่วมสนับสนุนกิจกรรมดีๆที่ทำเพื่อสังคมนะครับช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับ BAM ปีที่เก้าจึงดำเนินการประสานงานไปยังวิทยาลัยต่างๆเพื่อให้นักเรียนได้มาทำกิจกรรมที่ดีๆเพื่อสังคมร่วมกันครับถ้าหากท่านผู้ชมสนใจที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในอาสาสมัครครั้งต่อไปก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับ
ก็ไม่ได้มาตีกันอย่างเดียวครับ ทาสีร่วมกันก็ได้ครับ ก็สนุกดีครับ